เลยนะครับสวัสดีพี่ยุพินครับสวัสดีคุณแอปเปิลนะครับสวัสดีเอ่อพี่แววตานะครับสวัสดีพี่วินด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีคุณพี่แดงนะวันนี้ไปรอคอยนะครับนั่นคือรัฐบาลไทยอ.กฤษณะเลขมหาเฮงนะครับถามว่างวดนี้เนี่ยเป็นงวดที่เท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นงวดที่สิบสี่แล้วนะครับสำหรับรัฐบาลไทยของอาจารย์นะครับแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า เอ่อเลขฝันของอาจารย์เนี่ยโอ้โหแทบจะไม่เคยหลุดเลยทุกคนนะครับเลขฝันของอาจารย์แทบจะไม่เคยหลุดเลยนะใครเข้ามาแล้ววันนี้แชร์ให้เยอะที่สุด นะครับวันนี้อาจารย์กราบขอทุกคนเลยวันเดียวนะครับใครที่เข้ามาแล้วกดแชร์ให้เยอะที่สุดนะใครให้อาจารย์กฤษณะได้กี่แชร์พิมพ์ขึ้นมาครับ หนึ่งเดือนมีสองครั้งนะครับที่อาจารย์กฤษณะจะรบกวน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านในเรื่องของการกดแชร์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ขอทุกคน ถ้างวดนี้หลุดเนี่ยคืออาจารย์ก็ งวดหน้าเนี่ยคือจะไม่อยากให้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงวดนี้ครับอาจารย์มั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์ครับใครพร้อมแล้วกดหนึ่งนี่คือแนวทางรัฐบาลไทยอ.กฤษณะใครเห็นชัดเจนพิมพ์คำว่าชัดเจนขึ้นมาใครเห็นชัดเจนพิมพ์คำว่าชัดเจนขึ้นมาครับทุกคนครับใครเห็นชัดเจนพิมพ์คำว่าชัดห้าร้อยคนได้ไหมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่เอ่อเดี๋ยวอาจารย์มาอธิบายให้ฟังนะครับเดี๋ยวอาจารย์มาอธิบายให้ฟังเนาะใครเห็นชัดเจนนะครับพิมพ์คำว่าชัดเจนขึ้นมาเลย ใครเห็นชัดเจนนะครับพิมพ์คำว่าชัดเจนขึ้นมาเลยครับพิมพ์คำว่าชัดเจนขึ้นมาเลย อ่าตอนนี้นะครับยอดแชร์ก็ เอ่ออาจารย์ตั้งใจไว้นะครับคือ หนึ่งพัน แชร์นะทุกคนนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยนะครับใครไม่มีที่ซื้อที่แทงกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับบ้านเจ๊เฮงรับทรัพย์เจ๊เฮงรับทรัพย์สามตัวตรงจ่ายบาทละแปดร้อย สามตัวโต๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าและสองตัวบนสองตัวล่างจ่ายบาทละเก้าสิบห้า อ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย คนตรงนี้อาจารย์ขออีกคนละสามแชร์ได้ไหมครับนะใครให้อาจารย์ได้กี่แชร์พิมพ์ขึ้นมาครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายว่าอาจารย์ชอบเลขไหนที่สุดสำหรับรัฐบาลไทย นะครับทุกคนรีบกดแชร์ครับทุกคนรีบกดแชร์เลยอาจารย์ขออีกคนละสามแชร์นะครับอาจารย์ขออีกคนละสามแชร์ครับ อ่ารีบกดแชร์เลยนะครับรีบกดแชร์เลยนะครับพี่แดงแชร์แล้วนะครับพี่ฮานาโกะแชร์แล้วเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเลขไหนคือเลขฝันเลขไหนที่อาจารย์เนี่ยชอบที่สุดนะครับคุณพี่รุจิราบอกว่าหนึ่งห้าอั้นหนึ่งห้าตัวไหนอั้นก็ไม่ต้องไปเล่นครับตัวไหนอั้นไม่ต้องไปเล่นนะครับไปเล่นตัวอื่นเดี๋ยวอาจารย์แนะนำให้อาจารย์ก็รู้มาอยู่พอสมควรนะครับว่าเลขหนึ่งห้า หนึ่งห้าเนี่ยอั้นนะครับแต่ว่าหนึ่งห้าเนี่ยเป็นทะเบียนบ้านของอาจารย์ นะครับหนึ่งห้าเนี่ยเป็นทะเบียนบ้านของอาจารย์ซึ่งอาจารย์ก็ ก็คือแบบคืออาจารย์ฝันว่างูเข้าบ้านน่ะอาจารย์ก็เลยไม่อยากตัดไม่อยากตัดห้าหนึ่งออกนะครับอาจารย์รู้ว่าเป็นเลขอั้นแต่อาจารย์เนี่ยไม่อยากตัดออกนะครับ เนาะอ่ะชัดเจนครับขอบคุณมากเลยทุกคนจ๋าใครเข้ามาแล้วขออีกคนละสองแชร์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คนตรงนี้ช่วยกันดันอาจารย์หน่อยนะครับช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ให้อาจารย์หน่อยครับ อ่าขอบคุณมากครับ หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่ แปดร้อยแชร์ขาดอีกสองร้อยแชร์นะครับอาจารย์ขอ หนึ่งพัน แชร์สำหรับการไลฟ์สดครั้งนี้นะครับพี่ทิพวรรณบอกว่าชัดเจนจากคุณนัทชัดเจนจากขอบคุณมากครับนะต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ารัฐบาลไทยอาจารย์ชอบตัวไหนเด่นตัวไหนนิดนึงเนาะสวัสดี หนึ่งพันเจ็ด เอ่อ หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับ หนึ่งพันหกร้อย คนใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้อาจารย์หน่อยครับอาจารย์ขออีกคนละสองแชร์ขอบคุณมากครับนะรีบแชร์เลยครับทุกคนครับใครที่แชร์ไม่ได้จริงๆเนี่ยหนึ่งแชร์ก็ยังดีใครที่แชร์ไม่ได้จริงๆนะครับหนึ่งแชร์ก็ยังดี นะครับอ่ะโอเคพอแล้วครับทุกคนครับนะขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางกัน ทุกคนครับพิมพ์คำว่าสามห้าขึ้นมาพิมพ์คำว่าสามห้าขึ้นมาครับพิมพ์คำว่าสามห้าขึ้นมา ใครเข้ามาแล้วนะครับพิมพ์คำว่าสามห้าขึ้นมาครับพิมพ์คำว่าสามห้าขึ้นมาเลย นะครับสวัสดี หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับยอดแชร์นะครับ หนึ่งพัน แชร์จากทุกคนด้วยนะครับ เอฟ ซี บอกว่าอาจารย์ห้องไหนที่จ่ายชัวร์ที่สุดนะครับลิงก์ด้านล่างที่อาจารย์ปักหมุดนะครับรีบกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลยสำหรับบ้านเจ๊เฮงรับทรัพย์ใครมีเพื่อนบ้านเจ๊เฮงแล้วกดหนึ่งขึ้นมาครับ ใครมีเพื่อนบ้านเจ๊เฮงแล้วกดหนึ่งให้อาจารย์หน่อยกดหนึ่งให้อาจารย์หน่อย อ่ะสิบแชร์แล้วคุณพี่วรรณพรขอบคุณมากครับขอบคุณคุณหนิงด้วยนะต่อไปเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตนะครับเริ่มเลยแล้วกันรัฐบาลไทยนะครับประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อาจารย์กฤษณะ เลขมหาเฮง จะฟันไปที่สามและห้า นะครับจะฟันไปที่สามและห้า ไหนใครชอบตัวไหนบ้างพิมพ์ขึ้นมาครับ นะครับใครชอบตัวไหนบ้างพิมพ์บอกอาจารย์หน่อยว่าใครชอบตัวไหนบ้างนะครับแม่จอยสามสิบแชร์แล้วขอบคุณมากครับเจ๊เฮงงวดที่แล้วโดนหนักครับเอ่องวดที่แล้วเนี่ยเจ็ดสองนะเจ๊เฮงไม่มีอั้นนะครับโดนไปเต็มๆเลยนะครับไม่ต่ำกว่าประมาณสามสิบล้านนะทุกคนนะสำหรับบ้านเจ๊เฮงนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวอาจารย์ขออธิบายนะครับใครสายวิ่งสายรูดอาจารย์แนะนำเลยนะครับใครสายวิ่งสายรูดอาจารย์แนะนำให้วิ่งรูดที่ห้าแล้วก็สามทุกคนพิมพ์ตามอาจารย์นะครับวิ่งรูดห้าและสาม ใครสายวิ่งสายรูดแนะนำวิ่งรูดที่ห้าและสามนะครับสำหรับถ้าถามอาจารย์ว่าอาจารย์เน้นตัวไหนเป็นพิเศษอาจารย์เน้นไปที่สาม อาจารย์เชื่อความฝันนะครับทุกคนครับอาจารย์บอกจากอยากจะบอกทุกคนว่าอาจารย์เชื่อความฝัน นะครับอาจารย์เป็นคนที่ถ้าเกิดว่าอาจารย์ฝันอะไรเนี่ยอาจารย์จะเชื่อแต่ความฝันนะครับความฝันของอาจารย์คือเลขนี้ครับความฝันของอาจารย์คือเลขสามสิบและสามสิบเอ็ดความฝันของอาจารย์คือเลขสามสิบและสามสิบเอ็ดทุกคนพิมพ์คำว่าเลขฝันสามศูนย์ สามหนึ่งขึ้นมาใครที่สายวิ่งสายรูดนะครับรัฐบาลไทยอาจารย์แนะนำให้วิ่งรูดหลักวิ่งรูดสามและห้าฟันสามห้า นะครับศูนย์และสามหนึ่ง เลขฝันของอาจารย์คือเลขสามสิบและสามสิบเอ็ดนะครับอย่าลืมนะครับสามศูนย์ สามหนึ่งนะครับสำหรับตัวเจาะมีตัวไหนบ้างจะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่นะครับอย่าลืมตัวฟันขาดนะครับฟันขาดของอาจารย์คือเลขศูนย์หกและเจ็ดหก นะครับฟันขาดของอาจารย์คือเลขศูนย์หกและเจ็ดหก นะครับฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับสำหรับถ้าถามว่าในตารางเนี่ยอาจารย์ชอบตัวไหนจ๊ะอาจารย์กฤษณะชอบตัวไหนอาจารย์บอกทุกคนเลยว่าอาจารย์กฤษณะชอบฟันสามอาจารย์ชอบวิ่งรูดสามอาจารย์ชอบสามห้า สามศูนย์ สามหนึ่งและศูนย์หกกับเจ็ดหกนะครับอาจารย์ชอบสาม นะครับอาจารย์ชอบสามห้า สามศูนย์ สามหนึ่ง ศูนย์หกและเจ็ดหกจัดได้เลยครับอาจารย์ชอบตัวไหนมาตัวนั้นอยากจะบอกแบบนี้แค่นี้อ่ะทุกคนแคปครับ นะรีบแคปเลยจ้ารีบแคปเลยนะครับต่อไปเรามาดูสามตัวกันสำหรับสามตัวของอาจารย์นะครับทุกคนอย่าพลาดห้ามพลาดเลยคือเลขห้าสามหนึ่ง ห้าสามศูนย์และเจ็ดสองสี่นะครับเลขสามตัวของอาจารย์คือเลขห้าสามหนึ่ง ห้าสามศูนย์และเจ็ดสองสี่นะครับอาจารย์ตีความฝันออกมาเป็นเลขห้าสามหนึ่ง ห้าสามศูนย์และเจ็ดสองสี่เลขความฝันของอาจารย์คือเลขห้าสามหนึ่ง ห้าสามศูนย์และเจ็ดสองสี่จัดรัฐบาลไทยได้เลย นะครับใครมีงบน้อยจัดน้อยใครมีงบเยอะจัดไปเยอะๆเลยนะครับนี่คือเลขฝันของอาจารย์คือเลขห้าสามหนึ่ง ห้าสามศูนย์และเจ็ดสองสี่ อ่าฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับฝากทุกคนไว้ด้วยนะสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยเนาะ นะครับใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาครับใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาเลยสำหรับตัวเบิ้ลของอาจารย์คือเบิ้ลสามสามนะครับเบิ้ลสามสามแล้วก็ตัวระวังคือเลขห้าเก้านะครับแค่นี้ครับทุกคนครับแนวทางของอาจารย์อ่ะรีบแคปเลยครับ